เฮ้อ เฮ้อเราต้องเอามันไปส่งให้รัฐบาล แกเสร็จฉันแน่
ตวประซัดจงมา
แกมาได้ไง เจอเชือกอาคมของข้าแน่ นะโมพุทธายะ
ในที่สุดดาบข้าก็มาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ต้องขอบใจพ่อหมอสังมากๆเฮ้ยหยุด ออกมานะ เจ้าชูริ ถ้าเจ้าออกมาข้าจะจับเป็นเจ้า เจ้าหยุดทำความเร็วได้แล้วออกมา เจ้าอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า เจ้าอยู่ไหน ข้าจะเข้าไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ดาบขึ้นจาน เฮ้ย ดาบขึ้นจาน ตายนะ เฮ้ย เจ้าชูริออกมา
เจ้ามีมารยาทมาก เจ้าถอดรองเท้าเข้าบ้านข้า
แน่นอน เฮ้ย เฮ้ยมา ดาบขึ้นจาน ดาบสายฟ้า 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 ดาบขึ้นจานสามตลบ เฮ้ย ดาบขึ้นจาน ลายต่อไป มันคือแกไอ้บอสใจ น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับท่านพ่อหมอสัง ข้าไปจัดการเจ้าชูริมาเรียบร้อยแล้วถึงข้าจะปางตายก็เหอะแต่ดาบข้ามันได้พังอีกรอบหนึ่งท่านซ่อมให้หน่อย
เค อะไรวะสะนะโมพุทธายะ เอื้อมันซ่อมไม่ได้แล้ว
อ้าวขอดูหน่อย มันครบรอบสองรอบนี่ที่มันหักเนี่ยแสดงว่า ดาบนี้มันไม่สามารถซ่อมได้แล้วงั้นเหรอ
ใช่
ฮัน แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยว แสดงว่าตอนที่ข้าจับมันอย่างนี้ เนี่ย ข้ามันรู้สึกว่ามันคมหรือบาดข้าเลยแสดงว่าตอนที่ข้าซื้อมาดาบเนี้ยมันมีพลังก็คือ มันสามารถที่จะเวลาเจ้าของเขาซื้อมา มันก็จะทำให้ดาบเนี้ยมันชินไปกับมือเจ้าของและไม่สามารถฟันเจ้าของได้ถึงแม้จะจับฟัน แค่ไหนก็เหอะใช่ไหม โอเคข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไปจัดการเจ้าลาสบอสต่อ หัวหน้าเจ้าชูริอ่ะ เดี๋ยวเจ้าช่วยส่งกุมารไปจัดการมันด้วยใช่ไหม
เค
โอเคเราต้องชนะมันศึกนี้ ไม่ปล่อยพลังอ่ะโอ้
ปล่อยพลังยังไงอ่ะ
ก็แค่
หลุด หลุดหรือหัก
หลุดไปเลยเฮ้ยเอากาวติดได้ไหม
หักไหมอ่ะ
กาวติดได้ไหม
หักเปล่า
เฮ้ยมันหักง่ายจริง ของทูโคตรแน่นอ่ะ ท่านพ่อหมอสัง ข้าไปจัดการเจ้าชูริเรียบร้อยแล้วข้าปางตายเลยและดาบข้าก็ได้พังไปอีกรอบหนึ่งเจ้าซ่อมให้หน่อย
เค นะโมพุทธายะ